สวัสดีค่ะเข้ามาใหม่เร็ว เมื่อกี้ค้าง ก็ แสบลิ้นอ่ะ
พี่กรีนมีละครอีกไหมครับ
เดี๋ยวมี Club Friday นะคะเล่นกับก๊อตค่ะ
น้องกรีนคนที่ตลาดกล่าวถึงรำนำกันมากว่าเล่นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
กินเยอะกินเยอะมากคุณสวยมากค่ะ
เออ
เล่นเป็นนางเอกใช่ไหมคะเรื่องหน้า
ใช่ค่ะ ทำยังไงดีคะทุกคน กินของร้อนเข้าไปแล้วแสบลิ้นมันมีวิธีแก้ไหมคะ แสบมากเลยอันเนี้ย แบบเหมือนมันลวกเหมือนมันลวกลิ้นอะ
กินน้ำเย็นปะ ไม่ได้อะ
ต้องรอให้มันหายเองเหรอ เมื่อวานมันอุตส่าห์ดีขึ้นแล้วนะ
มันพองไง มันพองไง กินกินวิถีคนเกาหลีค่ะ กินแบบ อร่อย
โอ้ร้อน กินเต็มไง
ทานน้ำเยอะๆน่าจะช่วยได้นะ ถึงว่าแสบปาก กินน้ำตอนนี้ ก็คงกินน้ำก่อนแน่เลย
มีครั้งนึงคืออดทน
บินบาง
เออ
อยากกินขนมร้านพี่กรีนเปิดยังขับแต่ถ้าร้านคะ
ปิดไปนานแล้วค่ะ ร้านเจ๊งไปแล้วนะคะ
อุ้ย เบาๆเบาๆ <laughs> กินรุนแรงจัง
บรอกโคลี่ลื่น
ทำไมทำไมไม่กินเหมือนในละคร
ต่อไม่
อันนี้ชีวิตจริงค่ะ เป็นคนเรียลเรียล
อุ้ยสองพันหนึ่งแล้ว
กระเช้าสีดามีกี่ตอนคะ
มีสิบหกตอนค่ะ
คำถามที่เราลงไปในคลิป คลิปที่เราลงเมื่อวานที่มีคนถามว่า เวลาพี่กรีนดู ดูละครตัวเองอ่ะแล้วแล้วแล้วรู้สึกเขินตัวเองหรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ละครตัวเอง ไม่เขินตัวเองนะคะคือที่กินดูอ่ะเพราะว่าที่กินลง react ตัวเองอ่ะส่วนหนึ่งก็คือเหมือนแบบ จริงๆอ่ะเราดูละครตัวเราเองอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องการรู้ว่าแบบเล่นออกมาแล้วเป็นยังไงพอตัดออกมาแล้วเนี่ยใส่ sound ใส่อะไรแล้วมันแบบ อารมณ์ความรู้สึกหรือระดับที่เราเล่นอ่ะมันเป็นประมาณไหนเพื่อเราจะได้เอาไปปรับแก้ใช้เราจะรู้จุดของเราเองเพราะเราเป็นคนที่ถ่ายละครเราจะรู้ว่าซีนนั้นอ่ะเราทำอะไรไปบ้างแล้วก็จะรู้ว่าซีนนั้นเราถ่าย เขาเอาช็อตไหนมาลงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้อะไรเงี้ยค่ะพอดูมันก็อินนะก็คือไม่ได้รู้สึก
อะไร
ได้ยินเสียงเหมือนคนโวยวายเว้ย ได้ยินปะ เขาก็อาจจะขำเราก็ได้มั้ง ได้ยินปะ
เขาเปิดทีวีเปล่า
เนอะ โอเคเรากลับมานะคะ
อ่ะกลับมาก่อน
<laughs>
แล้วแล้วตอนตอนที่แบบเห็นตัวเองหรือว่าดูละครตัวเองครั้งแรกอะแบบครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยรู้สึกรู้สึกยังไง แบบสมมติว่าเป็นสมมติว่าเป็นละครหรือเป็นผลงานตัวเองแบบชิ้นแรกที่ออกสื่อทีวีอะไรเงี้ยรู้สึกรู้สึกยังไงที่เห็นตัวเองในจออะไรเงี้ยเขินไหม
ก็ตื่นเต้นนะแล้วก็แบบ ถ้าเป็นครั้งแรกเราจะเขินการแสดงของตัวเองเพราะว่าตอนนั้นเราเล่นไม่เก่ง มันรู้สึกว่าทำไมเล่นไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไร เราแค่ต้องมาแก้ไขเราพอเราได้ดูเราได้เห็นว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราต้องแก้จุดนี้จุดนี้นะเวลาเราเล่นแบบนี้เราเล่นอารมณ์นี้อารมณ์โมโห มันต้องยังไงมันแบบ เราสื่อเราสื่ออารมณ์ได้ถึงไหมมันผ่านกล้องแล้วแบบตอนนั้นเรารู้สึกแบบนี้จริงๆไหมอะไรเงี้ยมันจะรู้เพราะว่าเราเป็นคนถ่ายเองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการดูกระเช้าสีดาครั้งเนี้ยของกีนอะ กีนไม่รู้สึกเขินตัวเอง จะเขินก็คือฉากที่แบบ น่าจะเป็นฉากจูบมากกว่าที่จะรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ก็แต่พอเรามองถ้าเรามองในลักษณะของการทำงานเราก็จะไม่ได้เขินอะไรเราจะมองว่าโอเค เราจะแก้ไขมันยังไงเราจะปรับปรุงเรื่องนี้ตรงไหนมากกว่าอะไรเงี้ยคือกินจะดูอันดับแรกที่กินจะดูเลยคือหนึ่งเรื่องเรื่อง อันดับแรกก็คือหนึ่ง เรื่องของทักษะการแสดง ดูจากการที่เราแสดงเพื่อไปพัฒนาต่อในเรื่องต่อไปอันที่สองคือดูเรื่องความสนุกเรื่องความต่อเนื่องความ transition ต่างๆอะไรเงี้ย สามก็คือปั่นทวิตเตอร์
<laughs> อันนั้นคือหลัก
คือเราอยากดู feedback ว่าคนรู้สึกยังไงคนแบบเห็นการเล่นของเราแล้วเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้ก็จะดูอยู่ประมาณนี้แหละแต่หลักๆเลยคือดูเรื่องของ skill การแสดงของเราของตัวเราเองมากกว่า
มีคนพิมพ์เกาหลีมาด้วยอ่านสิ
ไหนอ่านไม่ทันนะ
เนี่ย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  เนี่ย โชว์ skill การอ่านเกาหลีสิ
โอ้ เขาบอกว่า 안녕하세요 안녕하세요
อ่านตรงนี้มองนี้มองนี้
คือรัน คือรันนุคือรันคือรันนู
การย้อนกลับไป
ยอง ใช่ไหมฮยองฮยองเจฮยองเจนิมฮยองเจฮยองเจนิมเทกุก เทกุกกุกมินอิมนีดาเทกุกกุกมินอิมนีดา
ตอบเขา
เทกุกเทกุก เทกุกก็คือเมืองไทยใช่ไหมคะคนไทย กุกมินอิมนีดาคือหมายถึงยังไงก็แปลไม่ออกหรอกอ่านได้แต่แปลไม่ออกเท่าไหร่
อ่านในนี้แล้วก็คอมเมนต์ตอบ
안녕하세요 <laughs> 저는กรีน입니다 แซ่บค่ะ
พี่กีเรียนจบอักษรศาสตร์มาใช่ไหมคะ บอกไปเขาบอกเขาไปซิว่าจบอะไรคะ
จบ interior design มาค่ะ
แล้วก็จบอะไรอีกคะ
ปอตรีจบ interior design ปอโทจบ บริหารธุรกิจค่ะ
เปเปอร์ร้านทานเมนูอะไรคะ ไปอ่านในนั้นแล้วก็ตอบ
เปปเปอร์ลันช์ทานเทริยากิไก่ค่ะ โอ้ อยากกินเต็มเลยอ่ะ
เรียนบริหารที่ไหนเหรอคะ
มจพค่ะพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ เนี่ยแล้วติดอะไรช่วงมาป่ะไม่ได้อ๋อขอเอาแต่เขาก็ได้ไม่เป็นไรเราแต่เขาเลย
อ้าวมันไม่ได้หอมหมดแล้วเหรอ
แม่
เอามาเดี๋ยววิ่งไปเลย
กินเก่งจัง ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเนี่ยค่ะ มันเผ็ดหรอทำไม น้ำมูกไหล
แม่เอาแม่ของน้ำมากินด้วย พี่กินเข้าวงการได้ยังไงคะขออนุญาตถามค่ะ
ประกวด เอ เอฟ ค่ะ ประกวด เอ เอฟ ตอนอายุสิบแปดกำลังจะอายุสิบเก้าค่ะ นั่นแหละค่ะคือใบเบิกทางที่ได้เข้า วงการบันเทิง ประกวดปีแรกก็ติดเลยค่ะ
เขาถามว่าถ้ารำนำ มายืนอยู่ตรงหน้าสิ่งแรกที่พี่กรีนจะทำคืออะไร ตบค่ะ
ก็คงจะแนะวิธี ก็คงจะบอกวิธีการว่าแบบเอ้ยทำแบบนี้มันผิดก็คงจะเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาไม่น่าจะฟังแน่เลยอะ
ได้เขาคงไม่ฟัง
ต้องพาเขาไปบวชปะ
<laughs> พาเขาไปปฏิบัติธรรม
ตอบแบบนางเอกมาก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา ต้องตอบยังไงอ่ะ
อันนี้คือชีวิตจริงค่ะไม่ใช่ใน
จริงๆค่ะ
อยู่เดอะมอลล์ใช่ไหมคะเนี่ยทำไมรู้ เป็นคนที่ไหนเป็นคนทุกที่
เป็นคนนนท์ค่ะ ไม่ใช่คนนนท์แค่ย้ายมาอยู่นนท์เฉยๆค่ะ
ซื้อเสื้อที่ไหนคะเสื้อสวย ขายของเลย
ซื้อมาจากของแอป Pomelo ค่ะ แบรนด์ โอ ดี ซี ค่ะ อ๋อ
มีคนมาบอก I love you ด้วยอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ฮะ
พบกันอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เธอหมอให้กินกินไวมาก
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยเช่นกันนะคะ
ทานข้าวตอนเย็นมีตัวช่วยไม่อ้วนไหมคะ
กลับไปบ้านนะคะ ถ้าทานข้าวตอนเย็นเยอะๆ สิ่งที่จะกินก่อนนอนเลยก็คือ Green Day Detox ค่ะ จริงๆนะเรื่องจริงจริง พอตื่นเช้ามาแล้วพอกินถ่ายอ่ะ เราต้องเอาออกทำไมของเก่าออกหน้าท้องแบนหมดเลยทุกคน แล้วแบบ เรารู้สึกว่าเราเอาออกหมดจริงๆ พวกแบบไขมัน
ถ่ายง่ายถ่ายคล่องไม่บิดไม่แบบไม่ปวดเลยจริงๆ
จริงถ่ายคล่อง ใช่ ถ้าเกิดกลับไปก็จะไปกิน Green Day Detox เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ หุ่นดีนะคะ แล้วก็ ไม่ทำลายระบบลำไส้นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของการขับถ่ายดี ขับถ่ายเป็นระบบ แนะนำ Green Day Detox ค่ะ จริงจริง
พูดต่อไปก่อนเดี๋ยวหาเน็ตช้ามาก
สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะ เข้าไปใน ไอ จี ได้ค่ะ green day underscore thailand นี่ค่ะทุกคน น้องเห็นไหม search ใน ไอ จี ได้เลยนะคะว่า Green Day Detox ค่ะ มีกรีนแล้วก็ธันวาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คือเป็นเจ้าของแล้วแหละ
มีเพจเฟซบุ๊กไหม
มีเพจเป็นบุ๊กด้วย search ว่า Green Day Detox ได้เลย แล้วมีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ
ฮัลโหลแฟน from เวียดนาม
โอ้ สวัสดีค่ะชาวเวียดนาม
ตัวเล็กกินเยอะ วันหลังมานั่งไลฟ์ปกติแบบแบบนี้กินไปพูดไปไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> แล้วเขาก็ฮ่าฮ่ามา เดี๋ยวไปเข้าหน้า พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เหมือนอยากกินติมเลยอะ
กินไปแล้วเหรอ
อยากกินติมแบบแมคโดนัลล์อะ ที่แบบคนละเก้าบาทอะ
อยากกินแพนเค้ก
คือแพนเค้กของสาขากินอะปิดแล้ว แต่ว่า ถ้าอยากจะกินแกรมสามารถไปสาขาอื่นได้นะคะ
เขาบอกว่าดาราหายากนะคะที่มาไลฟ์ดูเป็นแบบเป็นกันเองแบบนี้
เพราะเขาไม่ทำกันไงคะทุกคนมันทำให้ภาพลักษณ์เขาเสียนะคะ
ทำไมพี่ชอบกินข้าวข้างนอก พอดีว่าออกมาธุระมาถ่ายงานก็เลยแวะแวะทานข้าวกันก่อนกลับ
ใช่ค่ะ อยู่ตรงต้นต้นร้าน หอมทอดอร่อยมากเลยอะ
หนูเครียดกับความฝันมากเลยค่ะทำไงดีคะ
เทียบกับอะไรนะคะ
เครียดกับความฝันความฝันแบบไหนอะ
หมายถึงความฝันแบบ
ความฝันที่เราฝันฝัน
dream หรือว่าความฝันฝันดีฝันร้ายอย่างเงี้ยเหรอ
หรือว่าเป็นความฝันที่แบบเราตั้งเป้าหมายไว้หรือว่ายังไง
อืมใช่
ก็ลองแนะนำ
อืมสี่พันแล้วอะ
เมื่อวานเมื่อวานไลฟ์ ก็เยอะอยู่นะเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เฮ้ยวันที่ไลฟ์กับธันวาที่ไปกินเอ็ม
เออ
เค อะ เจ็ดพันเกือบแปดอะ
จริงเหรอ
ใช่พี่ก็งงเหมือนกัน
ถ้าเกิดทะลุหมื่นจะทำอะไรคะ
ตอนแรกบอกว่าห้าห้ารู้หกพัน
อ่ะจะทำอะไร
ไอ้ห้าพัน
อ่ะทำอะไร
ธันวากินเนื้อดิบ
ไม่กินปะ
กินแต่ไม่รู้ไปกินตอนไหนเหมือนกัน
อ้าว
<laughs> คงไปกินในไอจีของเขาเดี๋ยวเขาก็ไลฟ์อะไรนะ
อืมอืมอืม ดีท็อกพี่กรีนทานอยู่นะคะ
ดีมากค่ะเยี่ยมมาก
เอ้ยทานอยู่ชื่ออะไรคะ
อืม
ทานอยู่แต่ชื่ออะไรคะ
เขาทานอยู่ชื่ออะไรคะแปลว่าไม่ได้ทานนะเนี่ย
นางรำ ไหนรำสิ
สร้างวงค่ะ
ลำนำทำไมไม่อยู่กับคุณอาคะก็คุณอาทิ้งอ่ะ ใช่ปะ
ใช่
เออมันกินตลอดเลยอุ้ย เออเจต้องกินเยอะๆเพราะกูไม่ค่อยหิวจริง
อร่อยเหรอ ให้ทายว่า อายุเท่าไหร่คะ พรุ่งนี้ก็เข้าไปเอาออก
อยากให้ทุกคนได้อุ๊ย เห็นปะ หมดเห็นจานข้าวปะ เห็น อ่ะตามปกติ
อยากกินติมแมคโดนัลด์อ่ะ มันต้องเดินไกลแน่เลยอ่ะ
อะไรคือยี่สิบห้าสามสองอ่ะเขาทายอะไรกันอ่ะ
อายุ
สามห้าได้ไหมคะ
โห ปีเกิดใช่ไหมคะสามห้า
อุ้ย ได้อยู่นะ
แม่บอกว่า
นี่เรามาทายอายุคือจะไปซื้อหวยเหรอ
แม่บอกว่า
ว่า
เรา ให้กินข้าวให้หมดเราสั่งอาหารมาแล้วเราจ่ายตังค์มาแล้วต้องกินให้หมดอย่ากินอย่ากินทิ้งกินขว้าง
ผักผัก นอนน้อยอ่ะเผื่อจะไม่สบาย
จ้ะจ้ะ มีคนตอบถูกนะคะหลายคนเลย จุด มีคนบอกยี่ห้าด้วยอ่ะน่ารักจังคนที่บอกยี่ห้า เขินเลยอ่ะ อุ้ยห้าจุดห้าเคแล้ว อยากแบบแตะหมื่นบ้างอ่ะ
ร้องเพลงให้ฟังสักท่อนสิ
โหตอนนี้ลิ้นพองมากคน
ในรถดีกว่าไหม
ลิ้นพองมากตอนนี้
หนูอยู่ข้างหลังพี่กรีนเอ๊ะ ไม่มีใครนะ
<laughs>
อยู่ในสถานเขาเกิดขึ้น ยกขึ้นอีกรอบเลย
เอ๊ะ
แต่ขอกระดาษเปียก
อะไรเป็นอะไรทิชชู่
กระดาษเปียกอยู่ในนี้
นั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่นี่ไม่กระดาษเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
มันมีเดตตอลอยู่
ไหนขยันกินไม่มีนะ
คนเริ่มแตกตื่นนะคะ อ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> มีแบบว่าพนักงานน่ารักมากเลยวิ่งมาบอก
พี่กินหนูชอบพี่มากพี่ช่วยอ่าน
ซินเจ้า
อ่านเม้นต์หนูหน่อยค่ะ
อ่านไม่ทันจริงๆค่ะอย่าอ่านเอาทุกคนจริงๆแต่อ่านไม่ทันค่ะ โทษนะคะ โทษนะคะ เก็บเงินด้วยค่ะหรือต้องไปจ่ายตรงนู้นอ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คบิลที่เคาน์เตอร์
มีคนเจอ มีคนบอกว่าวันนั้นเจอที่บางแสน
อ๋อใช่ใช่ใช่บ้านควาย
เขาบอกว่าสวัสดีครับพี่สายป่านเชีย
<laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้สายไหมสายสายไปไหม
อุ้ย อุ้ยไปไหมเธออย่างเงี้ยเหรอ ไม่ถ่ายละครหรอกครับช่วงนี้
ยังไม่มีค่ะ รอบทค่ะไฟเดย์มาจนครบนะคะก็จะไปถ่ายละครน่าจะได้ช่วงรอนี้ก็ดูคิวละครของคนอื่นๆด้วยคิวนักแสดงด้วย ติดตามข่าวไฟเดย์ได้นะคะอะไรนะ The Last Happy New Year เอ้ยใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่ อะไรสักอย่าง
The Last Happy New Year Happy อะไรสักอย่าง
อย่าไปจับมันจับมันไม่เย็น
อะไร
<laughs> จำไม่ได้
เธอจะจำไม่ได้
อย่าไปจับ เอาตรงนี้ดูดิ เอ๊ะ
อุ้ยอ่านไม่ทันอ่ะ
อย่าไปจับอย่าไปจับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ยุบเดี๋ยวมันก็ยุบ
โอเคกินกินอิ่มแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวกะว่าจะต้องไปแล้วทุกคนเดี๋ยวอินจะไปกินติมต่อแล้วก็จะกลับบ้านแล้วจ้า
หัว
ตอนนี้อิ่มมากจนกางเกงจะแตก อิ่มมากจริง
ขอดูลายเล็บหน่อยค่ะ เห็นด้วยเหรอ
มือไม่สวยอ่ะ เป็นลายดอกไม้ค่ะทุกคนเอามาจากใน Pinterest นะหามาน่ารักมากเป็นเกาหลีเกาหลีอ่ะ เห็นไหม
มือปูด้วย
พุงปิ้นทุกคนดูดิ แต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีตัวช่วยนั่นก็คือ Green Day Detox ค่ะ ก็มันต้องปิ้นดิเพราะเรานั่งอย่างเงี้ยเห็นปะ อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
มีคนบอกพุงน่ารักด้วยอะ
นี่ขนาดเอวยี่สิบสี่เนี่ยยังขนาดนี้เลยอ่ะ
ก็ตอนนี้เอวมันแน่นไงกางเกงอ่ะ
พอดีกินแล้วลงพุงเนาะ
ดูดิเป็นรอยเลยอ่ะ ใช่ใช่เป็นคนกินแล้วลงพุงแต่ว่าพอกินกินได้ดีท็อกอ่ะตื่นมาก็คือท้องแบนหมดเลยจ้า
กินแล้วเหรอ
เอาแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะแอบเห็นไหมว่าพี่กินอะไรไปบ้าง <laughs>
มาบอกมันว่าจะไปตีรถได้
ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะต้องปิดไลฟ์แล้วเนาะ โหวันนี้ดีใจมากทุกคนก็เข้ามา
ดอกไม้กินเยอะๆจะได้สูงๆปีนได้
เข้ามากันเนาะตอน เฮ้ย กี่โมงแล้วอะสองทุ่มแล้วปะ
ฝากไปติดตามไอจีกดไลค์เพจ
ใช่ฝากติดตาม ไอ จี กรีนอัษฎาพรด้วยนะคะ แล้วก็สามารถไปตามในเพจกรีนอัษฎาพรแฟนคลับได้นะคะทุกคนในเพจ Facebook นะคะ หรือว่าอยากจะดูแบบเออรูปสวยๆก็สามารถดูได้ใน ไอ จี ของกรีนนะคะ G R W E N underscore อัษฎาพรค่ะ แล้วก็ฝาก follow ใน TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแบบตลกๆทำเอ่อคลิป cover ตัวเองนะคะ มาลงเรื่อยๆนะคะ
หรือ react
หรือ react นะคะ ดูถ้าเกิดว่ามีคนแบบติดตามเยอะๆ ก็จะมีกำลังใจในการทำมากขึ้นนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอบคุณแฟนละครด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามละครกระเช้าสีดานะคะ พุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ
เขาบอกเฉลยอายุก่อนนะคะ
มีคนตอบถูกแล้ว
ใบใบอีกใบเป็นมึงสองกับสาม
โอ้ นี่ค่ะ มีคนตอบถูกแล้วค่ะ บ๊ายบายไปก่อนนะทุกคน นี่เราไลฟ์นานแค่ไหนแล้วอะ
โห
ครึ่งชั่วโมงเนาะ
น่าจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง
ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะที่อยู่ด้วยกัน ไปแล้วจ้า love you love you เจอกันใน อาจจะเจอกันพรุ่งนี้อีก หรือก็จะมาไลฟ์ใน TikTok หรือ ไอ จี ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย Good night.